วันนี้มาทันใช่ไหมครับดีใจด้วยนะครับ นี่ผมกระตุกไหมฮะ วันนี้ทำงานไม่ได้มาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรา ค่อยมาเจอกันนะ เน็ตผมช้าเหรอ Oh my god อยากฟัง spoil พรุ่งนี้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้ War of Y จริงๆมี2แบบให้ดูกันเนาะทาง AIS Play มีเวลาให้ดูทั้งหมด2รอบแต่จริงๆอยากแนะนำช่วง3ทุ่มจริงๆแบบ Director Cut เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าซีนที่มันดุดุหรือเป็นซีนที่เป็นตัวสำคัญหรือว่าซีนที่มี detail เนี่ยอยู่ใน Director Cut ครับแล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนดูเพราะว่าเรียกได้ว่าจริงๆทุกซีนใส่รายละเอียดไปหมดแล้วครับแต่ยิ่งใน Director Cut มันจะมีความเผ็ด ความแซ่บความดุที่จะเพิ่มเข้ามา ซึ่งก็เลยแนะนำทุกคนให้ดูช่วง3ทุ่มแต่ว่าถ้าใครอยากดูแบบปกติหรือว่าใครที่ยังแบบ ยังเป็นเด็กหรือว่ายังดูแบบว่า น่ารักน่ารักก็แนะนำให้ดูช่วง5ทุ่มเพราะว่าอันนี้เขาทำมาให้แบบเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ใช่ฮะ รอ SOS กับพี่เซน จริงๆตอนนั้นต้องบอกเลยว่าสนุกมากนะครับเรียกได้ว่าโห เราไปกันมาหลายจังหวัดมากๆเลยครับแต่เดี๋ยวตอนนี้คิวว่างเมื่อไหร่ผมว่าเดี๋ยวเราได้ไปด็อกแดกด็อกแดกแน่นอนฮะ เน็ตผมยังกระตุกอยู่ไหมครับ มันค้างใช่ไหม ขอบคุณครับดูเป็นล้านรอบ เห็น detail อะไรบ้างไหม Easter egg หรือว่ารายละเอียด ที่แบบพี่ชีแอบใส่มาให้ลองเอามาแชร์กันได้นะ แต่อยากแบบที่บิลลี่เหมือนที่พี่บิลลี่ได้แบบยับๆไปเลยนะว่าจริงๆ EP 2 3 4เนี่ยตัวละครมันจะยิ่งเดือดขึ้นเพราะว่าปมเนี่ยมันจะค่อยๆเปิดมากขึ้นแล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบทุกคนลุ้นไปมากจริงๆเพราะว่าแค่ EP เดียวเนี่ย EP แรกเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวละครให้รู้จัก บุคลิกนิสัยไม่ใช่สิบุคลิกนิสัยของแต่ละตัวละครว่าเป็นยังไง ขอบคุณครับ ภูเก็ตถ้าผมมีโอกาสผมจะไปแน่นอนครับบอกเลยว่าถ้าใครแนะนำเอ้ยไม่ใช่ถ้าอยากแนะนำใครให้ไปพักผ่อนเนี่ยผมว่าก็ภูเก็ต ทั้งเกาะทั้งทะเลครบจริงๆ แต่ใครยังไม่ถึงบ้านระวังเปียกฝนกันด้วยเด้อ มีร่มกันไหม มีคนถามหาป๊าป๊าเหรอครับ เน็ตช้าเหรอทุกคนแต่ทำไม ในเครื่องผมแบบ ไม่มีอาการเลยนะแบบว่ามันดูแบบปกติ เรียบร้อยมากเลยอะ เนี่ยเร็วขึ้นยังไง ไม่เร็วขึ้นเลย ไม่ได้ช่วยเลย ไม่ได้มาวันนี้ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวเรามีโอกาสเรามาเจอกันอีกอย่าไปตกกุ้ง พี่วิลลี่เพิ่งแซวไป ลูกค้าตกไม่ได้เจ้าของตกได้อย่างเดียวงง จริงๆตกได้หมดแค่ว่ากุ้งวิ่งไปบริเวณไหนมากกว่าเท่านั้นเอง แต่อยากฝากทุกคนติดตามจริงๆว่าผมรู้สึกว่ามันยังมี detail ต่างๆที่อยากให้เก็บไว้ในซีนซึ่งจริงๆผม แอบบอกว่าจริงๆก็เพิ่งอย่างบางซีนเนี่ยจริงๆก็เพิ่งได้รู้หลังจากแบบได้คุยกับพี่ชี EP 1อย่างเงี้ยก็แบบเพิ่งได้รู้ใน recap ถ้าใครได้ดูก็จะเห็นว่าแบบ เรามีการไข Easter egg หรือว่า ให้เห็น Easter egg ที่เราได้ทิ้งไปกันนะครับผม แม้กระทั่ง wallpaper ในห้อง 701 ที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่า
ครับ spoil เหรอครับ
พี่ชีเนี่ยเปลี่ยน wallpaper ทั้งหมด ไม่ได้ spoil ครับผมกำลังบอกdetail แบบว่า Easter egg ใน
สวัสดีครับ ทุกคน
ซีรีส์เราอยู่
สวัสดีครับเดี๋ยวขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
ลิลลี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอให้หนูสนุกนะอุ้ย
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอ้ย คือ
แป๊บหนึ่งเอ้ยอันนั้นหายอ่ะน้องเซ้ง อันนั้นหายไปแล้ว
อันประจำใช่ไหม
ได้
อันโปรด
ทำอะไรครับเนี่ยคุณ นี่คือ
3 ขวบผมกำลัง spoil
ต้องบอกว่าพวกเราเพิ่งมาถึงบ้านกันเลย
กำลัง spoil รายละเอียด EP 1 อยู่ครับที่แบบว่าที่เรา recap กันไป
เพิ่งขนของ ขึ้นมากันเลยนะฮะแล้วก็แบบว่าเอ๊ะเราแบบว่า ต้องมาคุยพี่ๆหน่อยเพราะว่ามีพี่ๆที่เขามาไม่ได้วันนี้ด้วยนะฮะก็อยากจะ
ใช่
มาไลฟ์
ไม่ได้มาเจอกันด้วย
หาพี่ๆด้วย ให้หายคิดถึงเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ซีรีส์ War by คู่จิ้นใหม่ EP 2 มาแล้วนะครับ 3 ทุ่มทางไหนนะฮะ
ใช่แล้วครับ3 ทุ่ม3 ทุ่ม
ทำไมพูดเพราะจังครับ
ทาง ASP ครับ
อ๋อ
ทาง ASP กับ5 ทุ่ม
ขอแบบปั้นได้ปะขอแบบปั้นได้ปะ
แบบปกติครับ
<laughs> ดีนะ
เอาไปปั้นเลยเหรอ
ถ้าส่งกลับมาเป็นน็อตนี่คือแบบ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวปั้นมีฝากในซีรีส์
ลุกเลยนะ ไปแล้วไม่เอาแล้ว แบดเกินแบดเกิน
ชิลเกินไม่เอาแล้ว
พี่สำหรับพี่ๆที่ไปไม่ได้วันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับพวกเรา น้องเซ้งกินเผื่อแล้วเรียบร้อย นี่คือตอนที่พวกเรากลับมาถึงออฟฟิศพวกเรานั่ง
อร่อยมากๆครับวันนี้
กินที่พวกเรา ช้อปปิ้งกันมา สักพักเลย ข้าวหลามช็อต
ข้าวหลามผมยำหมูเต๊ะเอย
หมูสเต๊ะ ใช่ นี่ คือตอนเลิก
ขน มชั้น
นี่แอบแวบไปซื้อแซลมอนดองมา <laughs> ไม่จริงไม่มีใครเห็นเซ้งฟ้องเหรอ
เดี๋ยวนี้พี่เขาจับได้แล้ว
<laughs>
พี่ๆเขายืนถ่ายรูปอยู่ พี่เขาตกใจเอ้าเมื่อกี้กลับแล้วนี่ยืนซื้อปู
แซลมอน ที่จริงของใน ที่ในร้านนี่คือของกินเยอะมากเลย
อะไรนะแซลมอนดอง
ของกินอร่อยๆทั้งนั้นเลย ใช่ก็คือตอนที่พี่ๆตอนพี่ก็บอกว่า ซื้อเลยซื้อเลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้แต่ว่าคืออยากซื้อหมดเลยนะแต่ว่าคูปองในมือมีอยู่40
สองโซน
บาท <laughs>
พี่กลัวพี่แบบไม่ได้ แต่หูแต่ว่า คือแบบผมเห็นตั้งแต่อะไรนะ
ลูกชิ้นเยาวราชอร่อยมาก
ของพี่อะอะไรนะลูกชิ้นป้าลูกชิ้นเยาวราชใช่ไหม
ก็ที่ป้อนให้คุณกินไงตอนถึงออฟฟิศอะ
แซ่บมากน้ำ
อร่อยไหมล่ะแต่ว่าเซ้งเผ็ดเผ็ดปะเผ็ดปะ
จิ้มนี่ ก็แน่นอนนะครับ ครับแต่อร่อยจริงๆผมว่าไม่เผ็ด
อ๋อ
น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆหน่อยๆหวานๆอ่ะผมว่ารสชาติแบบอร่อยแล้วก็
โอ้ โห
ตลาดพลูแซลมอนตลาดพลูใช่ไหมื
เป็นไงค อน้องเซ้งอะไม่เคยกินแซลมอนดองมาก่อนผมก็เลยลองป้อนให้น้องเซ้งกินติดใจ
เขาเรียกว่า ยกหลัก ร้านจากประเทศ
สนใจเข้าวงการไหมสนใจเข้าวงการ
ใช่ ครั้งแรกเลยนะพี่ที่ผมได้กินอร่อยมากครับตอนแรก
เป็นแบบมันแบบดองเกาหลี
คิดว่ามันจะเปรี้ยวนะพี่แต่แบบไม่เปรี้ยวนะ ม่วนนะกินข้าว ผมว่าแล้วทำไมพี่ผม
เอ้ย นี่เดี๋ยว
ชอบ
มี
หนีไปแอบแซบปูดองอยู่คนเดียว
คนมาเดี๋ยว เฮ้ยกดเล่นไงน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สชอบพี่ปั้นมากเลยครับรอดูความแซ่บพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วน้องเฟิร์ส น้องก้องบอกแล้วไงน้องก้อง
ไหนอ่ะอุ๊ย
เฮ้ยคนละเรื่อง อาชีอาชีอาชีครับ อ๋อแล้วก็เหรอ
อาชิ
อาชีนะครับในเรื่องเมียเรื่องที่สี่ของ
อาชิเรื่องนี้อาชิ น้องกล้องอยู่นู่นน้องกล้องอยู่กับน้องโต๊ะอยู่
วอลบายนะครับ เดี๋ยวรอดูรอดู
ครับผม
ใช่
ของ โทรุกับน้องเฟิร์สใช่
อยากดู EP 2แล้ว
แซบผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้แซบอีกแน่นอน
spot เนี่ย spot ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เรามี trailer แบบเอ้ยไม่ใช่เรามีเขาเรียกอะไรนะตัวอย่างตอนต่อไป
โอ้แต่เป็นคำพูดที่ไม่กล้าพูดผ่านไลฟ์เลย
ลองไปแอบแง้มๆดูกันได้นะครับ
ของเฮนนอต ไม่กล้าพูดผ่านไลฟ์เลยทุกคนไปดูเอาเองนะครับ ใช่ใช่
เขา
พรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมนะครับทุกคนเวลา
ดุกันมาก
3 ทุ่มนะครับ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงเดี๋ยวพวกเราจะมีไลฟ์นะครับพวกเราพรุ่งนี้มีเดินสายกันบอกได้เลยว่า
วอร์มนิ้วรอก่อน วอร์มนิ้วรอ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาม่วนจอยก่อน วอลวาย
skill นิ้วทองคำ
กระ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 
อ๋อเหรอ
พี่อันนี้ไม่น่าใช่วอร์มแล้วนะ
เอ้ยพรุ่งนี้เราเจอนี่ด้วยเราเจอเดอะแก๊งเราด้วยนะ
พร้อมแล้วไงพร้อมสำหรับสงครามแล้วไง
รอดูนะครับทุกคนรออัปเดตนะฮะ รอเซอร์ไพรส์จริงๆครับรอเซอร์ไพรส์จริงๆรอเซอร์ไพรส์
รอเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่
เซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์ Love you love you too ครับ
เกมบัตรหยิก ดังใครดี หยิกพี่พัด ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่รีวิ่งกลับมาก่อน
ออกเลยออกเลย กลัวทำไมห้องดำอยู่แค่ใกล้ๆนี่เองอ้าว
ผมแค่หมอบเองพี่วิ่งผมก็ไม่ทันนี่ครับ
ถือว่า
พี่บิลลี่เขาบอกว่าของผมมันแหลกอะครับ
เป็นพี่
พี่แหลกไหม
อืม ใช่ผมคุยกับคุณไม่เคยปกติผมใส่
พี่คุยกับผมปกติใช่ไหม
ใจตลอด เอ้ยอยากรู้ว่าเพลงเนี้ยร้
คิมิโนโตะ
องเต็มคือเราร้องเต็มยังไงก็ไม่ถูกเพราะว่า
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ไม่ถูกลิขสิทธิ์อยู่แล้วแหละ คิมิโนโตชิโกชิกาอาจิมิเรโต
หลบลิขสิทธิ์หลบลิขสิทธิ์
ไม่ใช่อ่ะ โอ้ยตรงลิขสิทธิ์ทุกคำเลย
พี่ไม่เอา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 สาร เดี๋ยวโดนปรับเดี๋ยวโดนปรับไม่เอาไม่เอา
ไอพี่ไว้มาด้วย
เอาพี่กิ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กองมัส
สวัสดีครับคิดถึงพี่ไว้จังเลยครับ
สวัสดีครับ
ไอพี่กิ่งเหรอนี่พี่กิ่งซีรีส์พี่กิ่งเขา on อยู่ เอาไปตามนะครับซีรีส์ on อยู่นี่
ใช่ แซ่บนะครับบอกเลยบทใหม่นี้ของพี่กิ่ง อ๋อพี่บิลลี่เขาบอกว่าเน็ตเรามันแบบมันไม่เท่ากันเลยพอตอนพูดก็เลยเสียงมันมาชนกัน
อ๋อดีเลยเหรอครับ งั้นเดี๋ยวน้องเซ้งพูดแล้วเดี๋ยวพี่จะพูด
จะ delay มั้งครับ
ตอบช้าๆอย่างเงี้ยป่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เร็วไปป่ะ ถ้าคุยอย่างนี้
วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับ
เช้าก็ไม่รู้เรื่องฮะ แล้วฝาก
ไม่จบครับ
ทุกคนดีกว่า War by ผมขอฝาก War by นะครับพรุ่งนี้ EP 2นะครับ EP 2แล้วก็พรุ่งนี้รอ เรามีเดินสายไลฟ์ด้วยไปรออัปเดต ในโซเชียลนะครับผม พรุ่งนี้
แล้วเดี๋ยว ค่ำมีเซอร์ไพรส์อีกนิดนึงอยากให้ทุกคนแบบรอติดตามกันนะครับ
ใส่หูฟังด้วย อ๋อไม่เป็นไรก็มีหูฟังคนละข้างเราก็
แล้วถ้าผมเปิดลำโพงสุดแทนได้ไหมพี่
ใส่คนละข้างเลยเซ็ง ใส่คนละข้าง
แชร์กัน พรุ่งนี้ฝาก War of Y ด้วยนะครับ EP 2 ของตอนคู่จิ้นใหม่แล้วนะครับผมเวลา 3 ทุ่มตรงแบบ Director Cut แล้วก็ 5 ทุ่มแบบเวอร์ชันปกติเนาะเวอร์ชันนี้เรียกได้ว่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดูฟรีทุกเครือข่ายนะครับแต่ว่าพี่บิลลี่เราอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ย
อะไรครับ เขาดูแบบ
เขาไปดูแบบไหนกันครับ
ปั้นธนมีนเวอร์ชันครับ <laughs> อ๋อ 3 ทุ่มนะครับฝาก
Director Cut เวอร์ชันโอ้ย
วอลบายคู่จิ้นใหม่นะครับในเวอร์ชั่นของ พี่ชีวินธนมินนะครับ
ปันธนมิน บอกได้เลยว่ามันเผ็ดแซ่บแน่นอนทุกคน3 ทุ่มแล้วก็เรายังมีพูดคุยกันที่ไหนครับพี่บิลลี่
เรามีพูดคุยในทาง Twitter นะครับผมเวลา 3 ทุ่ม กับ Hashtag นะครับ วอลบาย EP 2นะครับผม มาพูดคุยแล้วก็มา ปั่นแท็กกันมาเจอกันหน่อยนะครับ
แกะ มาแท็กกัน
วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปก่อนครับผม
อ๋อ
จ๋า
พี่บิลลี่ครับ พี่บิลลี่ เขาบอกว่าเทรนทวิต5 ทุ่มครับ
เอ้า
เดี๋ยวทิ้งไว้ทิ้งไลฟ์ไว้
เซ้งเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เอ้า
ใครปะเนี่ย
พี่บิลลี่กลับมาแล้วเหรอ อุ้ย ผมจะบอกว่าเรามีปั่นทวิตกันตอน5 ทุ่ม ใช่ ใช่ครับ เจ็บมาก
เราอัปเดตทาง official นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันครับผมแล้วก็5 ทุ่ม ครับ รออัปเดตนะครับผมเดี๋ยวพวกเราอัปเดตให้ทุกคนฟังกันอีกทีแต่ที่สำคัญ3 ทุ่มเจอกันได้ที่
ใช่ครับ
Director Cut
แต่อ้าว
ASP นะครับผม
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้7 โมงเช้าครับ
อาบน้ำนะครับป๊าอาบน้ำนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคน Good night ฮะ Good night everyone.
นะครับพรุ่งนี้เจอกันครับ
Thank you so much for watching us. บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ลงก่อนนะครับพี่ลงก่อนนะครับ
ครับ
ลงก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ฝากทักทายฝาก
นะ
ส่งจุ๊บให้น้องโมโม่ด้วยครับ
ไปละครับ นะคะ นะจ๊ะ มาส่งเองเลยครับ เน็ต 2G กับ 5G ไม่จริงนะครับทุกคนไม่เป็นความจริงนะครับจริงๆเมื่อกี้คือ 5G กับ 5G มาเจอกันครับเน็ตด้วยเราใช้หลักฟิสิกส์เนาะความเร็วกับความเร็วเมื่อมันมาเจอกันตรงกลาง มันเลยเกิดภาวะมวลสารเชื่องช้า ทุกคนก็เลยเห็นว่า ทำไมเน็ตความเร็วมันถึงไม่เท่ากันนี่แหละครับเป็นที่มา แม้จะลงไลฟ์เราก็ยังไม่มีสาระอยู่เหมือนเดิมนะครับ พักผ่อนกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้เลยพรุ่งนี้3 ทุ่มตรงนะครับ Director Cut มาเจอกันนะครับที่ ASP แล้วก็5 ทุ่มตรงแบบปกตินะฮะแล้วก็ปั่นแท็กนะครับ เราสู้เราสู้เราต้องสู้เขาบอกว่า เรามีปั่นแท็กกันตอน5 ทุ่มนะครับ War of Y EP 2นะครับเรามาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย see you good night everyone นะครับ and fan inser thank you for support and good night นะครับผม take care นะครับ